สวัสดีครับ แฟนๆเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะและเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับนำทุกท่านมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษครับ ในวันนี้นะครับน้องๆ โครงการฮีโร่สานฝัน ปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีโปรแกรมในการมาเยือน Salford City Academy ครับแล้วก็ได้ลงแข่งกับนักเตะของเจ้าบ้านครับซึ่งอายุมากกว่าของเรา 1 ปีนะครับเป็นทีม U13 ครับแต่น้องๆเด็กไทยของเราโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 6 ประตูต่อ 3ครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับไมเคิลดัฟนะครับตอนนี้เป็นกองหลังของสโมสรเบิร์นลีย์วัย 35 ปีครับในอดีตนี่เคยเป็นอดีตเซนเตอร์ฮาฟของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมาแล้วนะครับตอนนี้มาดูทีมน้องๆนักเตะเยาวชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเราแข่งขันกับทีม Salford City Academy ครับก็อยากจะให้ไมเคิลดัฟนี่ได้พูดถึงน้องๆเด็กไทยเราว่ามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนครับ I would like you to how do you think about this young Thai team?
No, they look very good.
Yeah.
You can see the size difference between the two teams, but they're winning the game comfortably. They look technically very, very good. All comfortable on the ball, all want to play proper football, the way it should be played, passing and moving. And I've been very, very impressed with them.
Yeah. ครับไมเคิลดัฟที่เคยติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือไปแล้ว 25 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับเอ่ยปากชื่นชมเด็กไทยของเราครับว่ามีเทคนิคทักษะที่ดีนะครับรับส่งต่อบอลดี เขาประทับใจเด็กไทยของเราเป็นอย่างมากครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆในการมาทัวร์อังกฤษของเด็กไทยเราชุดนี้ครับนรัตน์ ยุทธสุนทรถ่ายภาพผมบิ๊กจ้าสาธิตกฤกุลรายงานจากประเทศอังกฤษครับ